สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง VZMART วันนี้มีเรื่องราวดีๆที่น่าสนใจมาเล่าสู่กันฟังครับ กับตอนที่ชื่อว่า สามคำสั่งเสียของขงเบ้ง ก่อนขงเบ้งตายได้พยายามทำพิธีต่ออายุตนเอง แต่พิธีถูกอุยเอียนทำลายโดยไม่ได้ตั้งใจ ขงเบ้งจึงรู้ตัวว่าตัวเองจะอยู่ได้อีกไม่นาน จึงมีคำสั่งเสียก่อนตายสามประการคือ คำสั่งเสียขงเบ้งเรื่องที่หนึ่ง แผนการถอยทัพกลับเมืองเสฉวนโดยปลอดภัย ขงเบ้งรู้ว่าหลังจากที่ตนเองตายจะเกิดความระส่ำระสายภายในกองทัพ เมื่อสุมาอี้รู้ว่าตนเองตายต้องถือโอกาสยกกองทัพมาโจมตีทัพจกก๊กอย่างแน่นอน ในขั้นตอนแรก ขงเบ้งจึงได้ทำพิธีพยุงดาวประจำตัวไม่ให้หล่นจากฟ้าเพื่อหลอกสุมาอี้ ในเวลาที่กองทัพกำลังถอยทัพ เมื่อสุมาอี้เห็นดาวประจำตัวของขงเบ้งอยู่บนฟ้าก็จะสงสัยและไม่มั่นใจว่าขงเบ้งตายจริงหรือเป็นเพียงกลอุบายซึ่งจะทำให้กองทัพของสุมาอี้ไม่กล้ายกทัพมา โดยขงเบ้งได้สั่งให้ทหารพยุงตัวไปด้านนอกกระโจมที่พัก ซึ่งในเวลานั้นเป็นคืนเดือนแรม แปดค่ำ เดือนสิบ ท้องฟ้าภายนอกมืดสนิท เห็นดาวอยู่เต็มท้องฟ้า ขงเบ้งได้ชี้นิ้วไปที่ดาวดวงใหญ่ดวงหนึ่ง ซึ่งมีรัศมีสีแดงดั่งสีเลือด แต่ลิบหรี่เศร้าหมอง โรยราวจะร่วงหล่นจากฟากฟ้า แล้วบอกให้เกียงอุย เอียวหงี และทหารองครักษ์คนสนิทดู แล้วบอกว่านี่คือดาวประจำตัวเรา ทุกคนที่มองตามไปบนอากาศก็รู้สึกเศร้าสลดใจ เพราะดาวประจำตัวของขงเบ้งลิบหรี่เต็มที ประหนึ่งกำลังจะร่วงหล่นลงจากฟากฟ้า จากนั้นเมื่อทุกคนหันกลับไปมองขงเบ้ง ต่างคนต่างหยุดนิ่งอยู่ในความสงบ ต่อมาทุกคนที่อยู่ในบริเวณนั้นได้เห็นขงเบ้งเอากระบี่ชี้ไปที่ดาวประจำตัว ปากก็พร่ำท่องสวดมนต์อันเป็นไสยเวทในลัทธิเต๋า พอท่องมนต์จบกระแสลมหนาวก็พัดมาวูบใหญ่ ขงเบ้งก็สลบสิ้นสติ ทุกคนก็พยุงกลับเข้าที่พัก เมื่อทำพิธีพยุงดาวประจำตัวแล้ว ต่อมาขงเบ้งได้วางแผนหลอกสุมาอี้ว่าตนเองยังมีชีวิตอยู่ในช่วงถอยทัพ โดยขงเบ้งได้สั่งกับเอียวหงีว่าเมื่อตนเองตายแล้วห้ามไม่ให้ทหารในกองทัพร้องไห้เป็นอันขาด แล้วสั่งให้ต่อโลงนั่งที่มีพื้นที่นั่งสูง เอาศพของขงเบ้งใส่ไว้ในโลงนั้น ในท่านั่งห้อยขา ให้เอาข้าวสารเจ็ดเมล็ดใส่ไว้ในปาก แล้วเอาโคมตะเกียงดวงหนึ่งจุดไว้ที่ฝ่าเท้า แล้วบอกทำพิธีดังนี้ แล้ววิญญาณของขงเบ้งก็จะขึ้นไปพยุงดาวประจำตัวที่ร่วงหล่นลงสู่พื้น ให้กลับคืนสู่ตำแหน่งดังเก่า เพื่อเป็นการหลอกสุมาอี้ได้ ด้านแผนการถอยทัพ ขงเบ้งรู้ว่าการถอยทัพจากแดนข้าศึกนั้นยากลำบาก จึงให้เอียวหงีสั่งการให้กองทัพส่วนหลังค่อยๆทยอยถอยทัพไปก่อน ส่วนกองทัพหน้าให้ทยอยถอยทัพกลับไปอย่างช้าๆ แล้วให้เอาหุ่นรูปขงเบ้งที่เตรียมไว้แล้วบรรจุใส่ไปในเกวียนที่ขงเบ้งเคยนั่ง คุมกองหลังค่อยๆถอยทัพไป หากเมื่อสุมาอี้ยกกองทัพมาตามตี ก็ให้กองหลังแปรขบวนกลับ ตั้งเป็นขบวนรบ ชูธง จูกัดเหลียง ซึ่งเป็นธงประจำตัวของขงเบ้ง ให้เด่นชัดที่ข้างเกวียน เข็นเกวียนออกไปหน้าขบวนรบ สุมาอี้ก็จะนึกว่าขงเบ้งทำกลอุบาย ก็จะถอยกลับเพราะความกลัว นอกจากวางแผนการหลักในการถอยทัพแล้ว ขงเบ้งยังเตรียมแผนสำรอง เพราะยังคงกังวลว่าในระหว่างถอยทัพอาจเกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดหมายขึ้น ขงเบ้งยังเตรียมทางสำรอง เนื่องจากเส้นทางเดินทัพถอยกลับไปยังเมืองเสฉวนนั้น จะต้องผ่านเส้นทางหุบเขา และต้องเดินทัพบนสะพานลอยที่เชื่อมระหว่างหุบเขา หากถูกตัดเส้นทางนั้นแล้ว กองทัพจกก๊กก็จะเป็นอันตราย ขงเบ้งจึงชี้เส้นทางลับที่ได้สำรวจภูมิประเทศไว้แล้ว แล้วชี้ไปยังแผนที่ให้เอียวหงีกับเกียงอุยเห็นแล้วบอกว่า ถ้าเกิดเหตุร้ายขึ้นในระหว่างการถอยทัพ สะพานลอยถูกตัดขาด ก็ให้รอบยกวกอ้อมไปตามเส้นทางลัดนั้น ซึ่งแผนการถอยทัพที่ขงเบ้งวางไว้นั้น เมื่อขงเบ้งตายแล้ว ก็เป็นไปตามแผนการที่ขงเบ้งคาดไว้ทุกประการ โดยในวันที่ขงเบ้งตาย คืนนั้นสุมาอี้ได้ออกมายืนอยู่หน้าค่ายพักสังเกตดวงดาวบนท้องฟ้า เห็นดาวดวงหนึ่งที่ส่องแสงริบหรี่บนฟ้าทิศอีสาน ได้ล่วงหล่นลงไปยังทิศหรดี ตกลงกลางค่ายทิศที่ทัพเสฉวนอยู่ สุมาอี้เห็นดังนั้นก็ดีใจอย่างมาก รำพึงว่าขงเบ้งตายแล้ว แผ่นดินวุยก๊กก็ปลอดภัย แต่แล้วสุมาอี้ก็ต้องตกใจอีกครั้ง เมื่อเห็นดาวที่หล่นจากฟ้านั้นลอยขึ้นไปสถิตอยู่ที่เดิม วนไปมาเช่นนี้ถึงสามครั้งสามครา แล้วจึงเห็นดาวดวงนั้นไปอยู่ที่เดิม แต่ส่องแสงริบหรี่ สุมาอี้จึงปรารภในใจว่าขงเบ้งตายแน่แล้ว เราจะกลัวอะไรกับทัพเสฉวน แล้วจึงออกมาประกาศข่าวดีให้กับแม่ทัพนายกองและทหารทราบ ทั้งกองทัพวุยก๊กต่างก็ยินดีที่ได้ข่าวว่าขงเบ้งตายแล้ว วันรุ่งขึ้นสุมาอี้ก็ออกคำสั่งให้เคลื่อนทัพไปบุกทัพเสฉวน แต่พอออกทัพได้ไม่พ้นหน้าค่าย สุมาอี้ก็หวนคิดได้ถึงตอนต้องกลขงเบ้ง เกือบจะถูกเผาตายในหุบเขาน้ำเต้า จากนั้นจึงสั่งให้หยุดทัพอยู่ครู่หนึ่ง จึงคิดได้ว่าขงเบ้งเป็นผู้รู้มนต์วิเศษในลัทธิเต๋า การที่ดวงดาวโคจรวิปริต น่าจะเป็นแผนลวงของขงเบ้ง แสร้งทำเป็นตาย จะลวงกองทัพสุมาอี้ยกออกไป เมื่อสุมาอี้คิดได้ว่าน่าจะเป็นกลอุบายลวงของขงเบ้ง จึงออกคำสั่งให้ถอยทัพกลับเข้าค่าย สั่งให้ทหารเพิ่มความระมัดระวัง กวดขันเวรยามขึ้นอีก สองถึงสาม เท่า ต่อมาสุมาอี้ได้สั่งให้แฮหัวป๋านำหน่วยลาดตระเวนออกไปสืบข่าวว่าขงเบ้งตายจริงหรือไม่ เมื่อมาถึงที่ตั้งค่ายกองทัพขงเบ้งเดิม ก็พบว่าไม่เหลือทหารอยู่เลยสักคนเดียว และรู้ข่าวว่ากองทัพของขงเบ้งส่วนใหญ่ได้เคลื่อนเข้าหุบเขาไปแล้ว จึงนำความไปแจ้งแก่สุมาอี้ สุมาอี้ได้ทราบรายงานแล้ว ก็รู้ทันทีว่าหลงกลของขงเบ้ง จึงกล่าวว่ากองทัพเมืองเสฉวนถอยไปในครั้งนี้ เห็นขงเบ้งจะตายแล้วแน่ๆ จึงรีบยกกองทัพไล่ตามขบวนทัพเมืองเสฉวนไป โดยสุมาอี้เมื่อเดินทางมาถึงที่ตั้งเดิมของค่ายของขงเบ้ง ก็เห็นแต่ค่ายร้าง สุมาอี้จึงหันกลับมาสั่งสุมาสูกับสุมาเจียวว่ากองทัพเมืองเสฉวนเพิ่งยกเข้าหุบเขา เป็นระยะทางอีกไกลกว่าจะพ้นชายแดนวุยก๊ก จากนั้นจึงสั่งให้สุมาสูกับสุมาเจียวคุมทหารเป็นกองหลัง ส่วนสุมาอี้รีบพาทหารม้าเป็นกองหน้าไล่ตามไปก่อน เมื่อสุมาอี้พร้อมทหารม้าไล่ตามทัพเสฉวนไปยังถึงปากทางเข้าหุบเขา ก็ได้ยินเสียงประทัดสัญญาณดังสนั่นหวั่นไหวมาจากในหุบเขา เห็นทหารเมืองเสฉวนแปรขบวนดาหน้าออกจากหุบเขาเตรียมประจันบาน พอตั้งขบวนเสร็จ ประตูธงก็เปิดออก ในทันใดนั้นธงประจำตัวขงเบ้งผืนใหญ่ ระบุนามจูกัดเหลียงขงเบ้ง ก็ถูกยกขึ้นปลิวไสว สุมาอี้เห็นธงจูกัดเหลียงก็ตกใจ รีบออกคำสั่งให้กองทหารหยุดอยู่กับที่ แล้วจ้องมองไปที่กองทหารซึ่งแปรขบวนอยู่เบื้องหน้า เห็นทหารองครักษ์สี่ห้าสิบคน เข็นเกวียนเล่มหนึ่งออกมาหน้าขบวน เห็นเป็นขงเบ้งนั่งอยู่บนเกวียน ใส่เสื้อคลุมขนนกกระเรียน คาดเอวด้วยผ้าไหมสีดำ สวมหมวก ผ้าไหมสีน้ำเงิน ในมือถือพัดขนนก สุมาอี้เห็นว่าขงเบ้งยังมีชีวิตอยู่ ก็รู้ว่ากำลังต้องกลอุบายของขงเบ้งอีกครั้งหนึ่ง พอดีกับเสียงเกียงอุยร้องดังมาจากด้านหลังว่า สุมาอี้ต้องกลมหาอุปราชแล้ว จะหนีไปไหนได้เล่า สุมาอี้ได้ยินเสียงเกียงอุยดังนั้น ก็ไม่กล้าเหลียวหลังกลับมามอง เร่งม้าหนีไปอย่างไม่คิดชีวิต ทหารของสุมาอี้เห็นนาย ตกใจแตกตื่น ก็พากันตกใจตาม ต่างคนต่างทิ้งอาวุธและสัมภาระ รีบเร่งม้าหนีอย่างไม่คิดชีวิต แฮหัวป๋าและแฮหัวฮุย เห็นดังนั้นก็ตกใจ จึงขี่ม้าไล่ตามสุมาอี้ พลางตะโกนไล่หลังว่าท่านแม่ทัพจะตกใจไปใยกัน กองทัพเมืองเสฉวนได้ถอยกลับไปหมดสิ้นแล้ว สุมาอี้ได้ยินดังนั้นก็ค่อยได้สติ หยุดม้าเหลียวหลังกลับมาดู เห็นแฮหัวป๋าและแฮหัวฮุย ก็ค่อยคลายใจ จึงรีบพาทหารกลับไปค่าย แล้วกำชับให้ทหารทั้งปวง ระมัดระวังเวรยามและการลาดตระเวน อย่าให้ข้าศึกลุกล้ำมาทำอันตรายได้ ต่อมาผ่านไปอีกสองวัน หน่วยลาดตระเวนของสุมาอี้ได้ยินชาวบ้านพูดจากันว่าขงเบ้งตายแล้ว จึงควบคุมตัวชาวบ้าน พาเข้าไปหาสุมาอี้ สุมาอี้จึงสอบถามชาวบ้านนั้นได้ความว่าเมื่อกองทัพเมืองเสฉวนยกเข้าไปในหุบเขาแล้ว ก็ได้เปลี่ยนชุดทหารเป็นชุดไว้ทุกข์ และเปลี่ยนธงประจำตัวแม่ทัพเป็นธงขาว เสียงร้องไห้ของทหารเมืองเสฉวนระงมไปตลอดหุบเขา สุมาอี้ได้ฟังก็ยังไม่เชื่อใจ จึงถามว่าแล้วที่ตนเองเห็นว่ามีเกวียนและขงเบ้งนั่งอยู่ในเกวียนนั่นคืออะไร ชาวบ้านจึงต่างยืนยันว่าขงเบ้งตายแน่นอนแล้ว ที่ท่านสุมาอี้เห็นเป็นขงเบ้งนั่งอยู่บนเกวียนนั้น แท้จริงเป็นเพียงหุ่นปลอม เหมือนกับขงเบ้งเท่านั้น สุมาอี้ได้ยินชาวบ้านเล่าให้ฟังดังนั้นจึงรำพึงว่าขงเบ้งแม้ตัวตายยังกล้าแต่งอุบายมาลวงเราได้อีก จากนั้นสุมาอี้จึงสั่งให้กองทัพทุกกอง ยกกองทัพไล่ตามกองทัพเมืองเสฉวนไปอีกครั้งหนึ่ง แต่ไม่ทันเสียแล้ว เพราะกองทัพเมืองเสฉวนได้ยกกลับเมืองเสฉวนไปไกลเสียแล้ว ไม่อาจไล่ตามได้ทันอีก ถือได้ว่าอุบายใช้คนตายหลอกคนเป็นของขงเบ้ง ประสบความสำเร็จอย่างงดงาม ทำให้สุมาอี้ตกใจกลัว พาทหารถอยหนีอย่างไม่คิดชีวิต ภารกิจประการแรกหลังความตายที่ขงเบ้งวางแผนไว้สำเร็จแล้วทุกประการ คำสั่งเสียขงเบ้งเรื่องที่สอง แผนการกำจัดอุยเอียน ซึ่งจะเป็นกบฏทันทีที่ขงเบ้งตาย ตั้งแต่เจอหน้าอุยเอียนครั้งแรก ขงเบ้งก็พิเคราะห์นรลักษณ์อุยเอียนว่ามีโง่เฮงกบฏ จึงไม่ไว้วางใจอุยเอียนมาโดยตลอด จนถึงเมื่อเวลาที่ตนเองตาย ขงเบ้งยังได้เตรียมแผนการไว้สำหรับการกำจัดอุยเอียนโดยเฉพาะ ซึ่งแผนการกำจัดอุยเอียนที่ขงเบ้งสั่งเอียวหงีและมาใต้ไว้ สามารถสรุปได้คือ ก่อนตายขงเบ้งได้เรียกมาใต้ เข้ามากระซิบพอได้ยินแต่เพียงสองคนว่าเมื่อเราตายแล้วอุยเอียนจะเป็นกบฏต่อแผ่นดินขอให้ม้าต้ายแกล้งไปอยู่กับอุยเอียนทำตัวให้เป็นที่ไว้วางใจเมื่อใดที่อุยเอียนแหงนหน้ามองฟ้าร้องขึ้นว่าผู้ใดกล้าฆ่าเรา ก็ให้สังหารอุยเอียนเสียในตอนนั้น จากนั้นขงเบ้งได้เรียกตัวเอียวหงี เข้ามาข้างในค่ายพักแล้วยื่นซองหนังสือซึ่งปิดผนึกออกมาจากใต้หมอนมอบให้แก่เอียวหงี แล้วว่าเราได้คิดแผนกำจัดอุยเอียนไว้ในซองหนังสือนี้ท่านจงเก็บไว้เป็นความลับเมื่อถึงคราอุยเอียนเป็นกบฏยกมาทำอันตรายคับขันแล้วก็จงเปิดหนังสือนี้ออกดูแล้วจะรู้ความเอง จากนั้นเมื่อขงเบ้งตายในขณะที่ทัพจกก๊ก ยกกลับเสฉวน ขงเบ้งได้มอบหมายหน้าที่แม่ทัพใหญ่ให้กับเอียวหงีและให้อุยเอียนเป็นกองหลังสร้างความไม่พอใจแก่อุยเอียนมากจึงประกาศไม่เข้าร่วมกับทัพจกก๊กอีกต่อไป โดยมีม้าต้ายแซงทำเป็นแนวร่วมด้วยตามคำสั่งขงเบ้งที่เคยให้ไว้ ต่อมาอุยเอียนได้นำกำลังทหารทั้งหมดมาล้อมหมายจะตีเมืองฮันตงเมื่อถึงเมืองฮันตงอุยเอียนก็พบเกียงอุยและเอียวหงีเฝ้าเมืองอยู่ ทั้งสองได้เปิดอ่านหนังสือที่ขงเบ้งทิ้งไว้ก่อนตายและได้บอกกับอุยเอียนว่าหากเจ้าเงยหน้าขึ้นฟ้าแล้วตะโกนว่าผู้ใดกล้าฆ่าข้าสามรอบแล้วเจ้าไม่ตายก็ถือว่าเจ้าเป็นคนจริง เราจะเปิดประตูยกเมืองให้ทันที อุยเอียนจึงแหงนหน้าตะโกนขึ้นฟ้าด้วยความคะนองสามครั้งว่าผู้ใดกล้าฆ่าข้าทันใดนั้นม้าต้ายที่ขี่ม้าขนาบข้างอุยเอียนตามแผนของขงเบ้งและตะโกนจากด้านข้างของอุยเอียนว่า กูผู้มีฝีมือได้รับคำมหาอุปราชไว้ว่าจะฆ่ามึงสิ้นเสียงอุยเอียนก็ถูกม้าต้ายฟันคอขาดทันที คำสั่งเสียขงเบ้งเรื่องที่สามแผนการป้องกันเมืองเสฉวนถูกโจมตีในอนาคต ขงเบ้งกังวลว่าในอนาคตเมื่อตัวเองตายไปแล้วจะมีทัพข้าศึกเข้ามาตีเมืองเสฉวน ดังนั้นจึงเรียกเกียงอุยเข้ามาแล้วบอกว่า อันเมืองเสฉวนนั้นตั้งอยู่ในชัยภูมิอันเลิศล้ำยากแก่การที่ข้าศึกจะเข้าตีได้เพราะมีเส้นทางเป็นซอกเขาเล็กแคบมากด้วยแม่น้ำลำธารธุรกันดารอันตรายจะมีก็แต่เส้นทางซอกเขาตำบลอิมเป๋งจะมีแต่เส้นทางซอกเขาตำบลอิมเป๋ง และช่องเขาเตงกุนสันเท่านั้นที่ข้าศึกอาจลอบยกกองทัพลุกเข้ามาได้จากนั้นขงเบ้งได้ชี้ให้เกียงอุยดูแผนที่ตำบลอิมเป๋งแล้วกล่าวว่า เมื่อเราตายแล้วให้จัดทหารไปตั้งรักษาการอยู่ที่ซอกเขาตำบลอิมเป๋งนี้เมื่อข้าศึกจะยกมาก็ไม่อาจลุกฝ่าเข้าไปได้ ซึ่งการที่เมืองเสฉวนยากในการเข้าถึงและมีชัยภูมิดีนี่เอง จึงเป็นเหตุผลให้ขงเบ้งเลือกเมืองเสฉวนเป็นที่มั่นให้เล่าปี่ นอกจากนี้ขงเบ้งได้สั่งเกียงอุยไว้ก่อนตายว่าเมื่อเสร็จการพิธีศพของเราให้นำศพไปฝังไว้ที่กลางทางในซอกเขาเตงกุนสัน โดยขงเบ้งได้ชี้ให้เห็นที่ฝังศพ แล้วสั่งเกียงอุยให้เอาภูกันไปกาไว้ตรงจุดที่กำหนด ซึ่งเป็นตำแหน่งข้างทางของเส้นทางในหุบเขา แล้วกล่าวว่าให้นำศพเราฝังไว้ตรงจุดนี้ แต่อย่าให้ก่อสุสานหรือตั้งศาลใดๆเป็นสำคัญ หลุมศพนั้นเมื่อฝังแล้วให้เกลี่ยกลบเสมอพื้นทาง อย่าให้เป็นที่สังเกตได้ โดยเมื่อขงเบ้งตายแล้ว เกียงอุยได้ทำตามที่ขงเบ้งสั่งเสียไว้ทุกประการ โดยได้ทำหลุมฝังศพของขงเบ้งไว้ที่ข้างทางในหุบเขาเตงกุนสัน เลือกพื้นที่ใกล้เนินเขา น้ำไม่ท่วมขัง แล้วขุดเป็นหลุม กำหนดวางศพขงเบ้งหันศีรษะไปทางด้านเมืองเสฉวน หันปลายเท้าไปข้างเมืองลกเอียง ประหนึ่งนอนดูบรรดาข้าศึกที่ยกมาตามเส้นทางในเทือกเขาเตงกุนสัน ว่ากันว่าการที่ขงเบ้งให้นำศพตนเองไปฝังไว้ที่เส้นทางในซอกเขาเตงกุนสันนั้น เพราะหวังว่าแม้ตนเองตายไปก็ขอเป็นวิญญาณเฝ้าเส้นทางป้องกันไม่ให้ข้าศึกบุกเข้ามายังเมืองเสฉวนได้ ในสามก๊กได้บรรยายถึงตอนนี้ไว้อย่างน่าสนใจว่า อนาถนัก มหาบุรุษผู้มีสติปัญญาแจ้งฟ้าคุมดิน เป็นเอกอยู่แต่ผู้เดียวในพิภพ มากล้ำด้วยอิสริยยศ อำนาจ วาสนา มีคุณูปการใหญ่หลวงต่อบ้านเมือง เป็นเทพบิดรแห่งแคว้นจก ควรที่ศพจะได้สถิตอยู่ในสุสานหลวง มีไพร่ทหารทำความสะอาดกวาดถูจุดตะเกียงบูชาหน้าศพ รับการเคารพเซ่นไหว้ของฮ่องเต้ บรรดาขุนนางผู้ใหญ่และอาณาประชาราษฎรให้สมแก่ความชอบชั่วชีวิต แต่กลับต้องมานอนตากน้ำค้าง กลางหาวอยู่ข้างทางในป่าเปี่ยว ประหนึ่งดังผีไม่มีญาติ ไม่ยินยอมให้ดวงวิญญาณเสวยสุขในสวงสวรรค์ กลับยอมทนยากลำบาก เวียนวนอยู่ในแดนผี ไร้การเซ่นไหว้ทุกตรุษศาสตร์ ซึ่งย่อมหิวโหย อดโซ สุดที่จะเวทนา ด้วยปรารถนาบรรลุภารกิจสุดท้ายในอนาคตการ คือปกป้องคุ้มครองอาณาประชาราษฎรชาวเสฉวน ซึ่งสู้ทำนุบำรุงมาด้วยหยาดเหงื่อ และน้ำใจอันการุณ มิให้ข้าศึกย่ำยีทำอันตรายได้ น้ำใจที่ยามเป็นก็ภักดีจนตัวตาย ยามตายก็ถวายการรับใช้เพื่อความปลอดภัยของอาณาประชาราษฎร์ โดยไม่เห็นแก่ความสุขบนสวงสวรรค์ ดังนั้นแผ่นดินนี้ทั้งอดีต ปัจจุบัน และอนาคต จะมีผู้ใดเสมอเหมือนเล่า ความเป็นเอกแต่ผู้เดียวในพิภพ หาได้ดำรงความเป็นเอกในยามเป็นเท่านั้นไม่ หากยังดำรงความเป็นเอกในยามตายจวบจนนิรันดร์ เป็นอันว่าสามคำสั่งเสียของขงเบ้ง ได้ดำเนินการจนครบสิ้นกระบวนความที่ขงเบ้งวางไว้ทั้งสิ้น ในท้ายที่สุดครับ อย่าลืมกด subscribe หรือกดติดตามครับ ช่อง VZMART นะครับ สะกดง่ายๆนะครับ V Z M A R T ครับ สามารถค้นหาได้ในช่องค้นหาของ YouTube ได้เลยครับ กด Subscribe ปุ่มแดงๆ นะครับ แล้วเจอกันใหม่ตอนหน้า วันนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ